เฮ้ย อันนี้มันอันใหม่เหรอคนดูทำไมมันไม่คุ้นเลยวะ ได้รับเงินเมื่อสร้างไอเทมไอสัตว์ เฮ้ยไม่ยืนดุบได้ป่ะไม่ยืนดุบได้ป่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ยืนดุบเกมระเบิดไวมากน่าจะอยู่เฉพาะโหมดไอเทมเยอะใช่ป่ะปกติมันไม่มีอะไอเทม payout อะไม่เคยเจอเลย มันมาแล้วมันมาแล้วมันสิมาแล้วมันสิมาแล้วได้เลยได้เลยมึงโดนกูตั้งใจเล่นละ เชฟเล็งตัวไหนจับ เล็งรอเลยเหรอ จริงๆถ้าอยากเห็นนะอยากเห็น Hwei ครับผมไม่เคยเห็นไม่เคยทำได้ ทำได้เองอะไม่เคยทำได้ให้เอเวอร์ชาวอีกแล้วขยันให้ซะด้วยเฮียเอเวอร์ชาว วีลาเซียสตาร์ทกุนซูตึงอยู่นะเดี๋ยวจะรอดูเทียมกัน อุ้ย ให้น้ำตากันนังดิ ถ้าเกมเล่นเป็นถ้าเกมเล่นเป็นแน่แน่จริงให้น้ำตากันหนึ่งแน่เปล่าพวกคุณว่าเกมมันแน่เปล่า แน่จริงให้น้ำตากูเร็วให้น้ำตากูมา มันไม่แน่จริง เฮียแม่งไม่แน่จริงไอ้ควาย
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เกมเล่นไม่เป็นน้องเอ้ยผมซูมออกไม่ได้เกิดอะไรขึ้นบั๊กอะไรเอ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยเพราะเราเล่นไดแอดอยู่อะ easy เลยอะ โคบุโกะไม่เอาอันเนี้ย เกมไม่แน่จริงนะครับไม่เป็นไรผมมีกุนซูของผมใช่อยากได้แอด4อ่ะอย่างนี้คุ้มกว่าปะ ได้ทั้งวาเดนได้ทั้งบูเซอร์แล้วก็อาเซียมาแบบอันนี้มันทำอะไรได้บ้างนะ unit ไดแอดสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 5% และได้รับ stack ไดแอด2 stack ทุกๆรอบในอ่ะก็คือ stack จะเยอะกว่าปกติได้6หมดนี้เก่งไหมไม่รู้เหมือนกันนี่ถ้าสตาร์ทเป็นไอเนี่ย perfect เลยนะนาชื่อว่าอะไรล่ะเสื้อช็อตอะชื่ออะไรคนดู Ionic Spark เลย เฮ้ยผมแพ้เหรอเนี้ย ผมมีทหารทรายนะตีทหารทรายไปชีตนี่แน่ ชิบหายละ มีคนเหยียดอะไรมั่ง Invoker +1นะครับ Faded +1 Pumping Up ไอเทมซับของโพสเซรีน No You Enemy คุมไอเทม ได้คินเด็ดมาผมเก่งเลยอะตอนเนี้ย เอ้าออกเมนหน้ามาแล้วเอ๊ย้ายไปไหนนะย้ายมาไวขึ้นนะครับผม224มาแล้วอยากเห็น Hwei 3ดาวแล้วก็ว่าตัว5บาท3ดาวมัน nerf มาตั้งนานแล้วครับ ณปัจจุบันเวลา Hwei 3ดาวเอา Hwei ไปวาด Hwei ก็วาด1 2 3 4 5 turn เหมือนเดิมอะไอตอนที่คุณเห็นแบบอุ๊ย ไอตอนที่คุณเห็นใน YouTube อะไรเงี้ยอันนั้นมันตอน PBE ครับ in the YouTube อะ you know ขวาปะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พันธมิตรของคุณตายเอ้ยคนดูอันเนี้ยนับไอ้นี่ไหมอันนี้นับทหารทรายไหมเนี่ยหนึ่งในพันธมิตรของคุณตายทีมของคุณจะฮิว 9% จากพลังชีพสูงของเขานับไหมมีใครรู้มั่งมีใครรู้มั่งมีใครรู้ปะต้องลองแล้วปะใช่มันนับไหมวะโอ้เดี๋ยวขวามันเล่นง่ายกว่าปะ ขวาเล่นง่ายกว่า ขวาเล่นง่ายกว่าเยอะเลยจับ โลได้2ที สวย
Fate hunts you today.
ครับ
My destiny.
วิทยาศาสตร์ไม่เอา ในเมื่อพวกคุณไม่มีคำตอบให้ผมผมก็ไม่วิทยาศาสตร์ละขี้เกียจ เราไดแอด4ด้วยความรวดเร็วสบายสบายไหวชิว ถ้ามันนับว่าทหารคือ unit เหมือนกันก็ได้แหละก็ใช่ไงกูเลยถามไงไอสัตว์ ซึ่งมันไม่มีใครรู้ไงไม่แชทก็บอกอยู่ไม่มีใครรู้ไม่ชนะใครเลยผมต้องโชว์จินว่ะคุณซูมัน mana แม่งเยอะอะหมายถึงว่ามัน cast ไวไม่พอเหลือคีนะครับช่องขอคีอาเซีย Statikk Shiv ก็ได้อะไอ้แต่คีฟต้องไปใส่คินเด็ดนี่หว่าไปใส่อาเซียไม่คุ้มเราต้องการอีกชิ้นนึงเราต้องการแรงๆลาบาดอนหรือไม่ก็คี ชองกึชองกึให้อะไรชองกึ
Needs hope.
ชองกึให้ใจแอนใจแอนมันไม่แซบเลยอะเด ไม่ชอบเลย ชองกึชองกึมันให้ใจแอนผมก็ใส่อยู่ดีผมขี้เกียจรอใครจะรอก็รอไปของเต็มนะครับอาเซีย คุณซูโชจินใจแอนสเลเยอร์ ปืด เสียฉีดดังปืด ด้วยนะผมอยากเติมใครวะเติมเคนเหรอได้โกดลี่ได้ลิปเปอร์เอ้ยอันนี้ก็ขี้โกงเนาะปกติเวลาผมได้1บาท3ดาวหรือ2บาท3ดาวมาผมเล่นไม่ค่อยจบใช่ไหมหมายถึงก็สุดท้ายก็ขายทิ้งอ่ะแต่ไอ้ไดแอดเนี่ยไดแอดไม่ต้องขายทิ้ง ได้เพราะว่ามันคือก้อนเนื้อของเราเราฆ่าศัตรูมาแล้ว25ตัวเนี่ยได้เลือดมาละ325ก้อนเนื้อชั้นเลิศ รับ stun เราโอเคตันคินเด็ดนุ่นน้อง ขออีกหนึ่งฉีดตันไก่แหละจัดไปอีกหนึ่ง ฉีด
Guides.
จัดไปฉีดไม่ใครเลือดเยอะกว่า700เท่ากันเป๊ะเลยวะ
The fate guides.
คนอื่นมีใครมีไหมนะ ไม่มีอุ๊ยไอ้เหี้ยมีเหมือนกัน ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เอ้ยมีเหมือนกันไอ้เหี้ยมีเหมือนกัน2คนน่ะอันนี้คือขี้โกงคือต้องโลทิ้งหมดนะครับ โลทิ้งหมด <laughs>
This world needs hope.
Burdens of the past.
พี่ครับพี่ครับพี่โลทิ้งหมดทำไมเหรอครับ สวัสดี <laughs> สวัสดี เตรียมเลยเดี๋ยวขั้นต่ำเราน่าจะได้อีกอันหนึ่งนะเราน่าจะได้อีกอันหนึ่งตอนด่าน4มั้งถ้าจะไม่ผิดผมเตรียมเลย เชี่ยอูเดียกุนซูแต่มันตียับเลยใช่มีโอกาสได้อีก2ขั้นต่ำ1เตรียมเลยครับ ต้องเตรียมเลยดุ๊บไปเลยปะเกะกะ แค่เขียนไม่มีประโยชน์กับเราว่าผมลงอะไรเดียสตอรี่แม่งเลยปะ เอามาเพิ่มเวทไง สตอรี่ฟ้า เพิ่มเวทหลังตรงยังพี่ ก็บอกแล้วอย่าหยิบมา แชมป์ dupe อันเนี้ยผมแค่หยิบอะไรก็ตามที่ให้ dupe อะผมไม่สนใจเลยพวกคุณอยู่แล้วมีใครได้บวกหนึ่งแบบเราหรือเปล่าไปเช็คก่อน ไม่มี ไม่มี อุ้ย มีแค่2อันมีแค่2อันมีแค่2อันเรามี3เรามีเยอะกว่าผมมีเยอะกว่าจับตายดิลิงเมื่อไหร่ตายเทียยังไม่มีตัดฮิวมันไม่ตายด้วยไอสัตว์ไม่ตายด้วยไม่มีตัดฮิวตีไม่เข้าเลยไม่ตายสักที ตัดฮิวเราก็มีเนี่ยว่ะแต่ว่าเป็น แอนนี่อะไรนี่ตายไปแล้วไม่ต้องนะผมลง Invoke 4ได้ปะได้เนาะก็คือ drop 2ตัวนี้จะกลายเป็น Invoker 4ลง2ตัวเนี้ยแต่ไม่น่าคุ้มอะใครดีไก่หรอก็น่าจะไก่ปะมันง่ายสุดอะก็เหมือนเดิมอะเทคนิคเดิมครับ สุดท้ายเราเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับท้ายที่สุดทุกคนก็ขึ้นเลเวล9ไป roll หา5บาทเหมือนกันหมดสุดท้ายเราก็เลือกตัวทำ3ดาวไม่ได้อยู่ดี ใครที่ครบ6ตัวละครก่อนก็จัดไป ครบ6ก่อนเท่ากับไป3 dupe อันนี้ augment มาครบแล้วเนาะอาเซียมันย้ายมาทำให้เกมไวขึ้นนะครับด่าน3แม่งย้ายมา3-1นะครับอันที่2มันย้ายไปตอน2-4ใช่ไหมแล้วก็อันที่3มันย้ายมา3-1 augment ครบโคตรเร็วเลยผมต้องการตัดฮิวนั่นก็คือธนูวอลลีแบร์ธนูกับล็อตอะหิน drop เนโกเนโกเฮลคืออะไร อุ๊ย What is
Burdens of the past.
a เนโกเฮล อุ๊ย ขออนุญาตอุ๊ย เนโกเฮลคืออะไรเหรอครับ คือเรียกอะไรให้มันทันสมัยหน่อยดิ ขอร้อง ผู้เล่นใหม่เขาจะรู้กับคุณไหมอะ คุณมานั่งเรียกเนโกเฮลอะฮัลโหลสา Challenger ครับผมไม่ได้พูดนะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะคุณโคโซมูรุนะครับพูดนะครับถั่วลงเลยครับถั่วลงเอ้ยทำไมมัน story 7 story 7เวล6หา what story 7เวล6ทำไมถึง story 7เวล6แป๊บมึงนะเขาไม่มีตาอะไรเลยเนี่ยอ๋อมันลงได้7ตัว อ๋อมีตาอันนึง มีตาอันนึงแล้วก็มี tag ต้นเกมอันนึง เดี๋ยว อันนี้คืออะไร what อาเซียย้าย augment แล้วมึงมาทำไม เดี๋ยวก่อนเกมเฮ้ยใครเขียนโค้ดอะ
I'm Zoe. What's your name?
ไอ้เหี้ยมึงยกมือขึ้นมาที่ใครเขียนโค้ด ยกมือขึ้นมาเดี๋ยวนี้ มอบ กรุณามอบตัว กรุณามอบตัวครับใครเขียนโค้ด เกมพัง คือมาทำไมอ่ะ <laughs> เขาลืมอีฟไว้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยงงคือเหี้ยอะไรวะเนี้ย augment มาครบแล้วนาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้นาย roll เพิ่มได้กู roll เกมไหนอ่ะ เก็บไว้ roll เกมหน้าได้ไหมนะ สู้ไม่ได้เลยวะไอ้ไก่ นี่มันไก่ผมสู้ใครไม่ได้เลย โอ้อาคิริส6โอเคยอม ผมขึ้นเวลอย่างเดียวพวกคุณจะทำอะไรพวกคุณก็ทำไปผมมีหน้าที่ขึ้นเลเวลที่ผมอยาก Invoker 4อ่ะมัน4ไม่ได้อ่ะ4มันต้องเลเวล8อ่ะเพราะผมอยากเล่น story ด้วยอยากได้ทุกอย่างเลย โลภหมดเอาทุกอย่าง ชี่ได้ตัดฮิววันไหนวะ เดี๋ยวขอขึ้น8ก่อน เซตโตกาลิโอ
Wouldn't wish my fate on anybody.
เซตโต
Let's move! I've got people to inspire.
ผมมีอะไรบ้างครับมี blue buff ผมก็ไม่มีตัดฮิวสักที ไดแอดอินวอเกอร์ โดนเดียซอยอีกแล้ว ช่วยด้วยลุมมันเร็ว โดนเดียซอยปับ Hwei มาดิตอนนี้ไม่อยากได้อะไรได้ Hwei ครับเอา Hwei มาวาดแค่ตัวหนึ่งก็คุ้มสัสๆแหละ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละ 2,700 2,100โอเคอุ้มสองคนนี้นะอุ้มไปเรื่อยๆอุ้มไปเรื่อยๆไอ้นี่ต้องยืนนี่ดิเพื่อเอา execute กาเลโอน่าจะไม่ต้องเล่นแล้วปะ จริงกาเลโอแทนนี่ได้เลือดเยอะกว่าด้วยแต่ว่าผมจะไม่ได้เอ้ยอ๋อนี่เลือดเยอะกว่านี่หว่ากาเลนแต่ว่าผมจะไม่ได้เอ้ยวาเดนมีอยู่แล้วนี่หว่าอย่างนี้ก็ได้ เราเอาเซตไปปั๊มอุ้ม Spirit Awake คุณจะโดนทีเผลอผมนะครับหลังด่าน 4-5 มีโอกาสได้1อันนะครับ ด่าน 4-5 มีโอกาสได้อีก1ดุก นะครับโน้ตโตโตตัว5บาทมาช่วยลิงมาช่วยเราทำไมบอร์ดถึงผมหนึ่งไม่เก่งวะนั่นน่ะเด็ไม่มี damage ตัวหน้าน่าจะถึงไม่พอมากกว่าตัวหน้ายังคงเป็นเล็กไซอยู่เลือดตั้ง 2,800 เลยนะเว้ยเลือดเยอะกว่าเซตอีก ไอ้นี่มาอีกตัว3 4 5 6 7อยากได้เล็กไซอีก2ตัว <laughs> ผมอยากเก็บเล็กไซ3ดาวทิ้งไว้อะมันเก็บได้อะ แล้วดูฟ้าไม่ได้ใช้ทีนี่อาเซียผมมีทั้งไดแอด4ผมมีทั้งอินวอเกอร์4ผมยังสู้ใครไม่ไล่เลยใช่ผมยังสู้ใครไม่ไล่เลย เลือดต่ำ50 บูม นี่กูตายก่อนมะเนี่ยน้องอย่าเพิ่งตายขอเวล9ก่อน68 บาทอาเซียอาเซียเชี่ยไม่มีอาเซียตัดฮิวธนูกับล็อตล็อตอยู่นี่ธนูอยู่ที่ลีซินได้แล้วตัดฮิว เขาตั้งอะไรกันบ้างครับเบเฮมอสเฟเดต7สตอรี่8เฟเดตโพสอิงแชร์ดากอนลอดเซไม่มีใครเล่นแบบผมเลยโอ้คิดดูถ้าเกมนี้ผมได้ Hwei มาจบไปนานละวาดรอรัวๆเลย ได้อะไรดีนะ เอ้ย ไม่มีวะ ถอดไม่ได้อ่ะ ง่ายสุดคือเซแป๊บนึงนะผมต้องดุบแล้วอ่ะมันถอดไม่ได้อ่ะดุบใครวะใครไม่2 ดาว
By your command.
เป็น นี้นี้ นี้ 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 ก็ตาสัญลักษณ์เซช ลาบาดอนแสง เรามีลาบาดอนแสง คินเด็ดจังเกิลจะตายไปแล้วถ้างั้นผมขายไอ้พวกนี้ไปเลย ก้าวแล้วครับจะก้าวแล้วครับจะก้าวแล้วครับ ได้เวลาทีเผลอครับ ได้เวลาทีเผลอครับ ให้ยืมดัมมี่ยืมเฮียอะไรล่ะจะยืมอะไรเยอะแยะล่ะ ไม่ต้องยืมแล้วไม่มีที่ยืนไม่มีรูยืนแล้วไอ้สัตว์ ขึ้นไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยว5-1ผมได้โลฟรีจากไอ้นี่นะ e post 2 ทียืมตัวละครไม่พอยืมดัมมี่ต่อ ยืมเลยเยอะแยะตัวเต็มไปหมดมีเนโกะให้ยืมตัวละครนี่เซตให้ยืมดัมมี่ <laughs> นี่ผมชอบไรเว่นป่ะ พี่ไรเว่นทำอะไรอ่ะอ๋อยืน ยืนให้ buff โอเมน <laughs> พี่เขายืนให้ buff โอเมนแล้วเขาก็ไม่เดินผมฆ่ามากี่ตัวแล้วเนี่ยฆ่ามา900ตัวแล้วนะครับ
Art is empty without empathy.
นี่ได้เวลา เปลี่ยนแล้วนะครับ เวลานำพวกนายออกกันแล้ว
As you
ได้เวลาพาพวกนายไปส่ง
Trying to beat me, like trying to paint on water.
โตได้2 ที จริง
My journey is only beginning.
This is how dragons battle. Be my canvas.
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะข้างหลังเต็มไปหมดเลย ลาบาดอนใคร บาดอน Hwei มี Hwei 3นะครับ Hwei 3ไอริเลีย3ลากัน2ผมโยนออนลงไปแล้วโอเคทุกอย่างบอร์ดครบถ้วนกระบวนความ ผมกลายเป็นบอร์ด5บาทโดยสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้5บาทแบบดราก้อนลอร์ดอ่ะผมขาดไอ้นี่นี่หว่า ผมขาดไดอาน่าใช่ปะ ใช่ผมไม่มีไดอาน่า ไก่3ออน
I never rest. Come closer.
อุ้ยได้ story ด้วย ไม่มีอะไรใกล้เลยว่ะแล้วเลือดไม่ค่อยพอด้วย ต้องลุ้น Hwei วาดอย่างเดียวอะครับ Hwei วาดได้1 3 4 5 6 7ต้องเจอเอง2อะเจอเอง2 Hwei วาด1ระดุบ ไปทางนี้บอร์ดแรงมาก บอร์ดเราแรงมากทำไมมี story ด้วยวะอ๋อเพราะผมลงไลเว่นลงไปจริงๆไลเว่นเอาออกได้ใช่ไหม เป็นเนี่ยเป็นไดอาน่าแทนเก่งกว่า
Art is empty without empathy.
ลี่ซาน
I never.
Wouldn't wish my fate on anybody.
โอ้โอ้โอ้ โอ้
Art is empty without empathy.
โอ้ผมว่าผมเจอตัวแล้ว เจอละเจอละ เจอละเจอละเจอละ อันนี้วาดตาที่2ใช่ไหม3 4 5ต้องรอดถึง6-1 6-1การตีชนะ ก็คือผมต้องรอดถึง6-1อ่ะเพราะ Hwei จะวาด1วาดตัวเองอ่ะวาดตัวเองมาเป็นตัวที่6แล้วดุก3อัน เฮ้ยอย่าเพิ่งงี้ ไอลิเลีย นี่กูแพ้ได้ยังไงวะไอสัตว์กูแพ้บอร์ดอะไรกูแพ้สุดสายอีกแล้ว เวยไม่มีเวยนี่ผมชอบ Legendary มันแพ้สุดสายตลอดอะแพ้เฟได้7แพ้ Mythic 10แพ้อะไรก็ตามที่สุดสายผมแพ้หมดอะถามว่าทำไมรู้ก็คำตอบเดิมกูเล่นบ่อยมากกูเล่นมา จนช่ำชองจนบ่อยadaptive on ให้คนที่จะได้ dupe ไปก็คือไม่มันต้องรอดเว้ยเนี่ย คือผมต้องรอด2ไฟเนี้ยให้ได้อะ2ไฟเนี้ยรอดก็คือรอด ให้อะไรให้อะไรให้อะไร ให้ dupe มาดิให้ dupe มาดิ <laughs>
Be my canvas.
เฮ้ยมันมีคนรีซันด้า3ไอ้เหี้ย กูสู้มา ดิ
Be my canvas.
มึงกูสู้ด้วย Hwei 3มา มึงรีซาน3กูสู้ด้วย Hwei 3มาดิมาดิ <laughs> มาดิ สู้ด้วย Hwei 3เว้ย ไป <laughs> ไปไหนอะไม่ได้วาดรูปเลย เดี๋ยวพี่วาดต่อวาดมันก็วาดทีละหนึ่งไม่ใช่เหรออันเนี้ยมันไม่ได้ว่ามันไม่ได้เหมือนที่ผมบอกอะมันไม่ได้วาดเป็น3ดาวแล้วอะมันวาดทีละหนึ่งอยู่แล้วอะไม่ใช่แล้วผมต้องไปดูของ item ลีซันด้าเว้ยลีซันด้าอยู่ไหนวะเนี่ยเห็นปะมันก็วาดทีละหนึ่งเหมือนเดิมมันกากเว้ยลีซันด้าอยู่ไหน เชี่ยมันถอดของแล้วว่า ฮ่า holy shit ผมมีโอกาสเจอด้วย ผมต้องเอาโชจินให้เว้ยผมต้องถอดคือถ้าอยากถอดของอ่ะผมจริงพี่ผมเล่น ผมเล่นผิดนะ ผมต้องถอดเดดไฟแก๊ปออกเอ้ยผมต้องถอดลาบาดอนออกเดลาบาดอนไม่ให้มานาต้องเอาโชจินไปให้ Hwei ยี่ไม่ใช่แม่งเจอกันเลยอ่ะอย่าเพิ่งเจอกันเลยได้ปะกูขอเล่นก่อนดิ โอเคยังไม่เจอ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 ไม่เจอ โอ้ถ้าเจอเลยผมไม่ได้เล่นนะ ไปครับวู้ฮู้ บูม <laughs> สดชื่น สดชื่น เนี่ยถ้าเกิด Hwei ยังเป็นเหมือนตอน PBE อ่ะผมคือชนะนะเว้ยผมบอกเลยถ้า Hwei เหมือนตอน PBE อ่ะ เพราะว่าผมจะวาด5 บาท3ดาวได้ทุก turn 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 แต่ว่ามันโดน nerf มาแล้วเสียใจผมเสียใจ
Anyone else want to try?
ไม่มีถอดของอ่ะ ต้องรอถอดของมา ขึ้นเบลแล้วครับ เติมโซกะ
Come closer.
I channel the spirits
เชอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมยังเหลือลีซันด้าอยู่อ่ะหา
My journeys.
หออันนี้คือใคร
I never.
วะ ฮะ ฮะ ฮะทำไมยังเหลือลีซันด้า What What เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ครับ ฮัลโหล
Legends are told in word and deed.
อันนี้ Hwei ผมเอาดุกมาเนาะก็คือไม่นับ ไม่คือเขา3ดาวแล้วผมต้องไม่เจอดิทำไมผมถึงเจออะผมไม่เข้าใจ ได้ลิง2 What เหี้ยเราเจอกันแล้วไอ้เชี่ยมันมี Edge of Night อ่ะ โอ้ไม่ พี่เขามี Edge of Night ผมสู้ไม่ได้เลยใช่ป่ะผมจะโดนแช่ทั้งบอร์ด เฮ้ย อ้าวเว้ยโดนต้มไปแล้ว เว้ยมันยิงผู้กันออกมาก่อนตาย Hwei บอก ก่อนที่ฉันจะโดนต้มเหรอแกเอาผู้กันฉันไป นี่ตลกว่ะ Hwei โดนต้มไปแล้ว อันเมื่อกี้ต่อให้เขาไม่มี Edge of Night ผมก็แพ้นะเพราะว่าลิซันด้า cast ก่อนเวลาเจอ5บาท3ดาวมันวัดกันแค่ใคร cast ก่อนนะครับของเขา cast ก่อนเขามี blue buff ได้ mana ต้นไหวจริงๆเราก็มี blue buff นี่หว่าสุดใจแล้วครับ Hwei เมื่อกี้ยิง skill ปิด เฮ้ยแต่อันนี้งงนะครับอันนี้งงผมมองว่า Hwei เอ้ยแล้วเขาทำไมเขาถึง Hwei 2ดาววะอ๋อคนเนี้ยถ้าให้ผมเดาเกมนะครับ เขาน่าจะมี Hwei 2ดาวก่อนที่ผมจะ Hwei 3ดาวใช่ไหมเพราะว่าผมมี Hwei 5ตัวผมมี Hwei 5ตัวแล้วผมมี dupe 6 7 8 9ผมมี dupe 4อันก็เลยกลายเป็น9แล้วคนนี้น่าจะมี Hwei 3ตัวอยู่แล้วไม่มี Hwei ด้านหลังแต่ผมงงว่าลีซันด้ามาจากไหน ใครก็ได้นะครับช่วยอธิบายทีว่าลีซันด้ามาจากไหน ทำไมมันอยู่ใน shop กูเกิดอะไรขึ้นกับโหมดนี้หรือโหมดนี้ pool มันมากกว่า9แล้ว Riot ไม่บอก ผู้พัฒนาไม่ได้บอกแบบผมมี11ตัวครับ เมื่อกี้คือ10 11ตัวนะ เพราะว่าลิซันด้า9ใช่ไหมครับผมเจอตัวที่10แล้วผมก็มีใน shop อีกเป็นตัวที่11เมื่อกี้11ตัวเลยนะครับในลีซันด้าทั้งหมดเมื่อกี้เพราะผมนับคนนี้แล้วคนนี้มี9ผมเจอ1แล้วผมเจอใน shop อีก1ก็คือเป็น11 what เพิ่มตัวใน pool ไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะเพราะตามที่เราเข้าใจกันอะ dupe คือมันรวมตัวใน pool อยู่แล้วครับแค่มันเสกออกมาเช่นเดียวกับ Hwei ที่วาดออกมาก็คือรวมตัวใน pool รวมทุกอย่างคือรวมหมดแต่เมื่อกี้คือมี11ตัวไอ้เหี้ยงงจัด Hwei วาดนับไหมนับครับมันมีได้2กรณีแปลว่า1โหมดนี้เพิ่ม pool 2 dupe bug ไม่นับตัวใน pool ใช่มีได้แค่2กรณีแค่นั้นมัน dupe เพิ่ม2ละขายเล่น dupe เพิ่ม2ละขายเล่นมันก็ต้องหายอยู่ดีดีครับ ผมยกตัวอย่างให้สมมติคุณมีลีซันด้า9ตัวใช่ไหมครับแล้วคุณมี dupe เหลือ2อันคุณ dupe ลีซันด้าตัวที่10ก็คือมันล้นออกมาจาก pool ใช่ไหมแล้วคุณขายออกมันก็ต้องไม่มีสิ ก็มัน maximum 9อ่ะคุณลองนึกสภาพการเขียนโค้ดอ่ะในเมื่อ pool บอกว่า maximum คือ9มันไม่สามารถล้นออกมาได้ยกเว้นการ dupe หรือการวาดจาก Hwei เพราะมันคือการเสกออกมาแล้วผมจะเจอได้ไงคือผมมันไม่ควรเจอแค่นั้นแหละกูเจอได้ยังไงไม่เข้าใจ มีคนซื้อดักรีซาน2ตัวแล้วมันกลับแล้วมันจะกลับเข้า pool ได้ยังไงมันกลับไม่ได้ก็มันเต็ม อ่ะมึงฟังนะมึงฟังสมมุติว่าอ่ะผมยกตัวอย่างคนนี้มี9ตัวอ่ะคนนี้ก็ได้อ่ะสมมติคนนี้มีลีซันด้า2ตัว มีลีซันด้า2ตัวแล้วเพิ่งตายแล้วพอตายปุ๊บก็มันเต็ม9แล้วไง ก็มันเต็ม9แล้วแล้วมันจะกลับมาใน pool ได้ยังไงมันกลับมาไม่ได้ มันไม่สามารถกลับมาได้ดิมีแค่อย่างเดียวที่อธิบายได้1คือ bug 2คือมันเพิ่ม pool ในโหมดนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้บอกเราแค่นั้น แค่นั้นครับ แค่นั้นเลยกรณีอื่นไม่มีไม่สามารถเกิดขึ้นได้เฮียงงเฮียเมื่อกี้งงมาก นั่งลงเวล10ฮะ ผมแบบคอเอียงแหละฮะ เดี๋ยวนะศัตรูลีซันด้า3ดาวทำไมฉันถึงเจอลีซันด้านะ
言い訳に聞こえた理由は儚い未来とぐと。